สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ก็กลับจากวัดแล้วเนาะนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนก็กลับมาถึงก็กินข้าวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเสร็จสรรพนะคะ พาพี่ฝ้ายเข้าป่า ตอนนี้พี่ฝ้ายกำลังเดินมานะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน แล้วแม่ควานก็ต้องมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องขับรถมานะ มารับพ่อควานกลับ แล้วมันขับตามตูดพี่ฝ้ายไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนมอไซค์ขับลำบากนะคะ ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเดินไปรอพี่ฝ้ายกันนะคะ วันนี้เราจะพาพี่ฝ้ายเข้าป่าเนาะทุกคนนะคะ นี่นะคะ ป่าที่เราจะพาพี่ฝ้ายเข้านะ แล้วก็เป็นป่าที่พาพี่ฝ้ายเข้าประจำนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณชายป่าค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ตรงนี้หญ้าเยอะมากนะนะคะ เดี๋ยวพี่ฝ้ายออกมานะคะ ช่วงเย็นก็จะ อ่าได้มาเดินกินตรงนี้ต่อนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ครึ้มๆนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมาะแก่การพาช้างเข้าป่ามากนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ถ้าพาออกมาอยู่ป่าแล้วนะคะ ฝนตกอะไรยังไงนะคะ ถ้าพี่ฝ้ายเล่นดินเล่นโคลนหรือเล่นน้ำฝนนะคะ มันก็เป็นปกตินะคะ เป็นธรรมชาติของช้างนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาจะเล่นน้ำนะคะ เขาก็จะเล่นอ่าเพื่อความสนุก แล้วก็เพื่อความคลายเครียดของเขาเนาะนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเขาจะเล่นโคลนถูตัวตามต้นไม้ อะไรมันก็เป็นปกติของช้างนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แต่ว่าตัวก็จะเลอะหน่อยนะคะ ถ้าฝนตกแล้วออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคน มาแล้วค่ะ <laughs> เข้าซอยไหน ซอยหน้าเนาะนะคะ นี่นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน มาแล้วนะคะ ก็เราก็ไม่ค่อยได้พาเข้าป่าเนาะนะคะ ก็จะให้แบบอยู่แค่บริเวณรอบนอกนะคะ เขาก็จะได้กินแบบ อ่าหญ้า นะคะ ข้างนอกแบบนี้ เยอะมากนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนช่วงเย็นแหละนะคะ มารับพี่ฝ้ายแล้วก็จะปล่อยพี่ฝ้ายเดินกินนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะพาพี่ฝ้ายเข้าป่าไปกินพืชไม้ในป่านะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ฝ้ายเราต้องได้กินพืชไม้บ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ พืชไม้เนี่ยต้องสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าช้างจะเจ็บจะป่วยก็ช่วงนี้แหละนะคะ ที่ป่วยบ่อยนะคะอ่าเจ็บท้องท้องอืดท้องเสียบ่อยนะ ก็จะเป็นช่วงนี้เนาะนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่สำคัญที่เราจะต้องให้กินเยอะๆเลยก็คือพืชไม้นะคะ ทุกคนค่ะ ถามว่าทุกวันนี้เรามีให้กินไหมก็มีนะคะ มีให้กินทุกวันนะคะ คุณลุงอ่าพี่ชายของพ่อควานนะคะ เอามาให้กินทุกวัน นะคะ ทุกคนค่ะแต่ว่าเราก็อยากพาเขาเข้าป่าให้เขาแบบเลือกกินพืชไม้อย่างอื่นด้วยเนาะอันนะอันไหนที่แบบเขาชอบหรือว่าเขาอยากกินนะคะ เราก็จะให้เขาเลือกกินเองในป่านะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่สำคัญนะคะ เข้าป่าทีไรท้องตึงกลับบ้านทุกทีนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน อี <laughs> ถึงทางเข้าป่าแล้วนะโอ้ยไม่มีอะไรให้กินเออ ไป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  ไม่มี ตดด้วย ไปไปไปนะคะก็ เดี๋ยวช่วงเย็นนะคะเราก็จะมารับกลับบ้านไปจุ่มน้ำคลองเหมือนเดิมนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้จะลองให้ถู เสา นะคะที่เราทำให้พี่ฝ้ายด้วยนะคะเสาถูตัวโอ้ยน้ำ <laughs> พ่อควานโดนน้ำนะคะเสาถูตัวนะคะที่เราทำให้พี่ฝ้ายด้วยเนาะนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะก็ต้องกลับจากจุ่มน้ำคลองก่อนนะคะถึงจะพาจุ่มนะคะก็วันนี้เราก็พาพี่ฝ้ายเข้าป่ากันนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนไปแล้วค่ะพี่ฝ้ายเราเดินไปแล้ว